พร้อมทุกคนพร้อม
ห้าสี่สามไปครับ
อ่าพูดถึงละครตอนนี้เรตติ้งเป็นไงบ้าง
หมายถึงร้อยป่ารีรันเหรอครับ
ร้อยป่าใช่อืม
ก็ก็ดีนะครับ คือมันเป็น คือก่อนหน้านี้มัน on ไปจบไปเมื่อประมาณสักมีนาครับตอนนั้นก็
อือหือ
เรตติ้ง สิบจุดเจ็ด ซึ่งก็กลายเป็นละครที่เรตติ้งสูงสุดของของปีนี้เลย
อืม อืม
นะครับ พอมา rerun ก็มันก็เรตติ้งก็ยังแบบใช้ได้อยู่ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ครับ
อืม อืมรู้สึกยังไงบ้างสำหรับเราที่เป็นแบบนักแสดงนำอะไรเงี้ยตั้งแต่เรตติ้ง
ภูมิใจมาก เพราะว่าโดยส่วนตัวผมผมชอบเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ชอบเรื่องการอนุรักษ์อยู่แล้ว
อืม อืม
ครับ เพราะว่า คือพ่อผมอะตอนเด็กๆอะเขาเคยทำเขาเคยเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เหมือนกัน
อืม
ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มาเล่นละครซึ่งเป็นอาชีพที่เขาเคยทำก็รู้สึกดีครับ
อืม
แล้วมันยิ่งทำปลุกความเป็นนักอนุรักษ์ของเราแบบยิ่งเพิ่มมากขึ้นไปอีก
อ่า
พอเรายิ่งเล่นเราก็ยิ่งอิน แล้วก็ทำให้มัน เราอยากเผื่อแผ่ ยิ่งถ้ามีโครงการอะไรที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่าสัตว์ป่าเงี้ยคือผมก็จะพยายามช่วยตลอด
อือหือ
แม้กระทั่งตอนต้นปีที่มีไฟป่าเชียงใหม่ ผมก็ทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ช่วยช่วยของเอ่อมูลนิธิกระจกเงานะครับ ในการระดมทุนไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ที่ดับไฟป่าที่เชียงใหม่อย่างเงี้ย
อื
อืม
ม
เรียกได้ว่ามันเป็นละครเรื่องเดียวเลยที่แบบแตะหลักสองของปี
อ่าน้องบอล
สองพันยี่สิบ ตัวเราเองที่เป็นนักแสดงนำเนี่ยเราแบบคิดว่าเพราะอะไรถึงแบบทำให้แบบยอดพุ่งขนาดนั้น
ครับ มันก็ต้องมาจาก เอ่อ นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนผู้กำกับรวมไปถึงคนเขียนบท
อืม
นะครับ
อืม
เราคือเราได้บทบทประพันธ์ที่มันดีอยู่แล้ว ซึ่งละครเรื่องนี้เป็นละครของอาต้อยเศรษฐานะครับ ซึ่งเขามาทำ
อืม
เป็นเอ่อผู้จัดละครเรื่องแรกให้กับช่องเจ็ดด้วย แล้วก็กลายเป็นว่าเรื่องแรกของอาต้อยนี่คือแบบประสบความสำเร็จมาก
อืม
นะครับ ทั้งเรตติ้งแล้วก็กระแสแบบได้รับคำชมเยอะมากเลยละครเรื่องนี้แล้วก็ได้ได้รางวัลด้วยนะครับเรื่องนี้
อืมอ่ะแล้วการร่วมงานกับอาต้อยล่ะเป็นไงบ้าง
อาต้อยน่ารักมากนะครับ ถึงช่วงช่วงนั้นคืออาต้อยก็ป่วยนะครับแล้วก็แต่แกก็มากองแบบแทบแทบจะทุกคิวเลยช่วงแรกๆ
อ่าฮะ
เราเห็นแล้วเราก็แบบโอ้โหอาแบบอาอาไม่ต้องมาก็ได้แบบเกรงใจ อาว่าอยากมาดูลูกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แกจะเอาขนมแล้วก็ เอาของกินมาให้พวกเราแบบเยอะมาก คือดูแลนักแสดงดีมากเลย
อืม ได้ประสบการณ์อะไรจากอาบ้างตอนนั้น
เอ่อ คงจะเป็นเรื่องเพลง <laughs> เพราะว่าอาต้อยแกก็เป็นนักร้องอยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เรื่องนี้ผมก็ได้ร้องเพลงประกอบละครสองเพลง
อืม
ซึ่งเป็นเพลงที่ทางช่องแต่งแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่อาต้อยแกเลือกมาโดยเฉพาะเลยว่า ต้องผมต้องร้องในเรื่องนี้ซึ่งเป็นเพลงของวง
อือหือ
The Innocent คือแบบเก่ามากตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลย แล้วผมก็มีโอกาสได้มา เอ่อ cover ใหม่นะครับเป็นเป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบ ก็แบบดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมาก คนที่ได้ฟังเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบขอบคุณน่ะว่าว่าเราแบบปลุกเพลงนี้ให้กับมันให้ให้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ถือเป็นการร้องเพลงครั้งครั้งแรกไหม
ไม่ครับละครแทบจะทุกเรื่องผมร้องเพลงประกอบละครเองหมดเลย
อืม
แต่เพลงนี้แต่ว่าเรื่องนี้จะพิเศษตรงที่ว่าได้ได้ร้องทั้งเพลงไตเติ้ลก็คือก็คือเพลงเร็ว
อือฮึ
แล้วก็เพลงช้า
อ่า
อย่างเงี้ย
อย่างนี้จะมีติดใจงานเพลงบ้างไหม มีสนใจไหมในด้าน
ชอบชอบนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็ เคยไปออดิชั่นประกวดพวกเวที การประกวดแข่งขันอะไรต่างๆแต่ก็
อ่า
ก็เข้ารอบแต่ก็ก็ไม่ได้สักทีก็กลายเป็นว่า
เราเป็นนักแสดง
ใช่กลายกลายว่าเราได้มาเป็นนักแสดงแต่ว่าการเป็นนักแสดงมันก็ดีคือเราได้เล่นละครด้วย คือเราเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็สามารถเป็นทั้งนักร้องได้อย่างเงี้ยคือมันก็เหมือนสานฝันของเราไปในตัวด้วยไง
อือฮึ จริงๆเคยอยากคิดคิดที่จะจริงจังกว่านี้ไหมแบบ
คิด <laughs> คิดครับคิด
มีมีแบบลองเขียนเพลงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เขียนเพลงน่าจะไม่ไหวคือถนัดร้องมากกว่าก็ก็มีพวกเอ่อพี่ที่เขาสนิทกันที่ที่เขาเป็นนักแต่งเพลงให้กับศิลปิน ดังๆเลยครับเป็นเพลงดังด้วยเขาก็ทาบทามมาชวนไปไปร้องเหมือนกันแต่ผมนี่แหละ ผมเองที่ไม่มีเวลาไปไปร้องให้เขา คือเขามีเพลงมีอะไรให้เราแล้วอย่างเงี้ยก็ก็เสียดายเหมือนกัน
อืมตอนนี้ยังมีติดต่อมาเรื่อยๆไหม
พี่เขาก็นานๆก็ทักมาทีฮะ <laughs> วันไหนเงาเงาก็จะก็ก็จะก็จะทักมาแบบเอ้ยว่างหรือเปล่าแบบไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ สงสัยเขาก็คงอยากให้ผมไปร้องเพลงให้เขาอะ
ต้องหาเวลาเนาะสักที
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเออแบบ คือเรามีเวลาว่างแล้วไงพอพอช่วงที่เราแบบเบรกจากงานถ่ายละคร
อืมอืม อ่าฮะ
เพราะว่ามันติดโควิดนะนะก็
อือฮึ
ก็ว่างแล้วก็อยากทำเพลงเหมือนกัน
อืมของเราไอะขอย้อนกลับไปถามเรื่องเอ่อป่าไม้นิดนึงที่บอกว่าเราเหมือนสานฝันคุณพ่อด้วยอะไรเงี้ยเคยคิดอยากจะทำเป็นมูลนิธิของตัวเองไหมอนาคต
ครับ อยากทำมากครับอยากทำมากแต่ว่า คือเราไม่รู้ว่ามันจะเริ่มเริ่มตรงไหนแล้วก็เริ่มจากอะไรแต่คือโดยส่วนตัวผมชอบชอบอนุรักษ์อยู่แล้ว
อือหือ
แม้กระทั่งโฟโต้บุ๊กล่าสุดที่ผมทำนะครับผมก็ รายได้จากการขายเนี่ยผมก็มอบช่วยเหลือมูลนิธิสืบนาคเสถียรหมดเลยในการ
อืม
ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ที่เขาดูแลเอ่อ ป่าที่ห้วยขาแข้ง
อือหือ
นะครับป่าพื้นป่าตะวันตกเนี่ยเขาก็มูลนิธิเขาแบบเขาประทับใจมากเขาก็ขอบคุณมาก
อือหือ
ซึ่งเวลาเราเราได้ไปมอบอะไรอย่างนั้นแบบมันรู้สึกดีอ่ะมันรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอ่ะ
อือหือ
ซึ่งทางมูลนิธิเขาก็รู้สึกแบบดีใจมากเพราะว่า มูลนิธิเนี่ยรายได้หลักเข้ามาจากการที่เอ่อมีคนบริจาคเข้ามาแล้วก็ คนซื้อสินค้าของของมูลนิธิสืบนาคเสถียรเลยซึ่งผมเอาเงินเป็นก้อนเลยเอาไปมอบให้เขาเขาก็แบบดีใจมากครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยครับ
อือหือ ก็คือมีมีวางแผนอนาคตไหมอย่างอย่างเรื่องเนี้ย ในอนาคตว่า
อยากทำก็ คือเอาจริงๆคนที่มีนิสัยแบบชอบอนุรักษ์ชอบป่าไม้มันมันน้อย
อ่า อ่าฮะ
<laughs> มันมีอยู่ไม่กี่คนเองครับ
อือฮึ
ผมก็มีปรึกษาพี่พี่โน้ตวัชรบูล ก็พี่โน้ตเขาก็ทำทำมูลนิธิสืบอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ก็บอกว่าถ้าถ้ามีอะไรให้ผมช่วยก็คือบอกได้เลยผมผมช่วยแบบเต็มที่เลย
อ่า อืมก็คือจริงจังจริงจังแน่นอน
อืม
ครับแต่ว่าจะถึงขั้นแบบตั้งเป็นมูลนิธิเองหรือเปล่านี่คือ
ดูก่อน
มันต้องใช่มันต้องใช้เวลาเราเราเราต้องเรียนรู้อีกเยอะ
อือฮึ
อืม
ค่ะขออนุญาตถามถึงโควิดช่วงนี้แบบกลับมาระบาดเราอะได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้าง
อืมอ่ะ
หนักมาก น่าจะเหมือนกับทุกคน
อืม
คือไม่ใช่ว่าเราเป็นเป็นดารานักแสดงแล้วจะสบาย เพราะว่ารายได้หลักของเรามันก็ มาจากงานอีเวนต์ มาจากงานโชว์ตัวอะไรเงี้ย ซึ่งช่วงปลายปีปกติผมจะมีงานโชว์ตัวแบบหลายงานอะ
อ่า
ล่าสุดก็เสียไป สองสาม งานก็แบบโอ้หลายแสนเลยฮะ ก็เสียเสียดายแทนที่เราจะได้เงินนะ
อือฮึ
มันช่วงสิ้นปีอ่ะ มันเป็นช่วงที่เราต้อง เอาไปจับจ่ายใช้สอยไปท่องเที่ยวแต่ว่า
อือฮึ
ทำอะไรไม่ได้เลย ก็ได้แต่แบบ
อืม
นั่งกระพริบตาปิบๆเงินลอยหายไปกับหน้ากับตาอย่างเงี้ย
เอออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กระทบกับเรื่องท่องเที่ยวของเราด้วยไหม
เอ่อหมายหมายถึงท่องเที่ยวยังไงฮะท่อง
มีไหม ก็คือที่ที่เราทำทำเป็นรายการท่องเที่ยวไว้อยู่อะมีกระทบไหม
อ๋อ ใช่ใช่มีกระทบเหมือนกันจริงๆมีมีวางแผนไว้ว่าจะถ่ายกันช่วงต้นเดือนเนี้ย
อืม อ่า
แต่ว่าจังหวัดที่เราจะไปมัน
หรอ
มันใช่มันเป็นพื้นที่ที่แบบค่อนข้างเสี่ยง
อืม
เราก็เลย ก็ต้องเลื่อนไปก่อนอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือต้องเรียกว่ากิจกรรมทุกอย่างที่เราวางแผนไว้ก็คือยกเลิกเกือบหมด
โชคดีที่ผมไปเที่ยวทริปสิ้นปี ช่วงต้นพฤศจิ
อ่า
ช่วงนั้นมันมันยังไม่ค่อยมียังไม่มีอ่ะอืม
อืม ยังไม่ระบาด
ก็ ก็โชคดีไปไม่งั้นปีนี้ผมก็คงแบบไม่ได้ไปไหนเลยคงอยู่แต่ในบ้าน
อืม อ่ะแล้วอย่างนี้ระหว่างเนี้ยเราบล็อกเรามันก็ต้องแบบมีการ on ถูกไหมเรามีเตรียมแผนอะไรยังไงไว้บ้าง
โชคดีตรงที่ว่ายังไม่มีกำหนดการ on air ครับ
อืม
ก็คือถ่ายเก็บสต็อกไว้ก่อนแต่ว่ามีเริ่มมีการโปรโมทออกมาบ้างแล้ว
อ่า อือหือ
ซึ่งผมก็จะอัปเดตภาพลงโซเชียลประจำ
บล็อกก่อน
แล้วก็ช่องก็เอาไปลงข่าวไว้แล้วว่า
อืม
เอ่อจะ on ประมาณกลางเดือนนี้
อือหือ
แต่คือผมผมยังไม่ได้ทราบข่าวเลยนะว่าว่าว่าจะ on เมื่อไหร่อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเขาก็ออกข่าวไปแล้วว่าจะ on กลางเดือนนี้แต่ว่าตอนนี้ถ่ายทำไปได้แค่แค่สี่ตอนเองครับ
อืมก็คือว่ายังมีก็น่าจะยังสต็อกได้อยู่ จนถึง
ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเพราะว่ามันมี เอ่อสิบห้าตอน
อืม
ใช่ประมาณเกือบสิบห้าตอน อืมแล้วคือที่เราไปมันต้องเป็นต่างจังหวัดเป็น feel ธรรมชาติ
อ่า
ในกรุงเทพมันก็ไม่ได้จะไป
ไม่มี
กางเต็นท์ camping ที่ไหนมันก็ไม่มีมันต้องต่างจังหวัด
อืม
ไอเรื่องก็เราเห็นเห็นปกติเราก็ชอบขี่มอไซค์ด้วย
ครับ
ใช่ไหมมันก็ต้องทริปนี้ก็ต้องเบรกไปการขี่มอไซค์แบบท่องเที่ยวก็คือเบรกไป
มันต้องเบรกอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
คือเวลาถ่ายรายการอ่ะมันมันขี่มอไซค์ก็จริงอ่ะเราไม่เจอโควิดก็จริงเราขี่มอไซค์แต่ว่า จุดที่เราจะไปพักอ่ะ
อืม
คือเป็นยังไงมีนักท่องเที่ยวเยอะหรือเปล่าเป็นมีห้องน้ำรวมหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่ามีแล้วมันยังก็
แล้วส่วนตัวแบบวางแผนไว้ยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าแบบสถานการณ์โควิดมันยืดเยื้อไปอีกนานมากแล้วรายการของเราอะไรอย่างเงี้ยเออเราจะแบบวางวางแผนไว้ยังไง
เอาจริงๆตอนนี้แบบคิดอะไรไม่ออกเลยอะคือมันมันมันเซ็งอะนะมันทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยก็อยากให้มันจบเร็วๆก็ภาวนาให้แบบ ให้วัคซีนมาถึงคนไทยเร็วๆนะแล้วก็
อืม
คือเราจะได้กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างสะดวก
อืม
จริงๆสักทีแล้วเราโดยที่ไม่ต้องมาใส่หน้ากาก
อืม
เข้าหากันทุกวันอย่างเงี้ย
อืม
มันอึดอัดแล้วมันก็เหนื่อย นะครับ
อ่า อ่าเรื่องความรักบ้างตอนนี้โสดแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
โสดสนิทมากอะมาสองปีแล้ว
เออไม่มีเข้ามาเลย
ก็มีครับมีแต่ว่า
ที่คุยคุย
ใช่ใช่จะจะจะคือผมจะไม่ค่อยจริงจังคือถ้าใครที่ผมแบบจะจริงจังถึงขั้นว่าเป็นแฟนอย่างเงี้ย
อือหือ
คือผมจะ โฟกัสกับเขามาก
อือหือ
แล้วคือเราจะทุ่มเททุกอย่าง รูปก็เอาลงอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราไม่จริงจังกับใครเราก็จะแบบเงียบๆอยู่เงียบเพราะว่า
อือหือ
คือแฟนคลับผมเยอะแล้วทีนี้ถ้าถ้าผม เปิดตัวอะไรมากไปแล้วเอารูปลง story อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงเขากลัวว่าเขาจะนอย
อืม อ่า
ก็เอาให้มันชัวร์ๆดีกว่าแบบอยู่เงียบๆของเราดีกว่า
แต่ก็คือตอนนี้เขาจะมีมีมีคุยหลักๆอยู่แต่ขอยังไม่เปิดตัว
แค่แค่คุยกันครับแค่คุยกัน
อ่าจริงๆคนเดียว
ก็เป็นเป็นเพื่อนๆกันนี่แหละครับ คนเดียว <laughs> ผมไม่ไม่ค่อยแบบชอบชอบคบใครหลายคน
เออจริงๆช่วงนี้มันมันมีได้กระชับความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นไหมล่ะไหนไหนแบบโควิดเราก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยงานน้อยมีการคุยกันหาแบบไปเที่ยวกันหาแบบ
ก็มีคุยกันครับ
อืม
คือล่าสุดก็ ชวนไปช่วงสิ้นปีแต่ว่าทีนี้มัน มันก็ไปไหนไม่ได้
อ่า
ซึ่งเราก็ต้องต่างคนต่างอยู่แล้วก็ ผมก็ต้องไปสวดมนต์ข้ามปี <laughs> ที่บ้าน เขาก็อยู่ของเขาอย่างเงี้ยมันมันไปไหนไม่ได้เลยอ่ะมันก็
อืม แต่มันทำให้เราได้คุยกันเยอะขึ้นไหม เวลามันน่าจะว่างมากขึ้น
ใช่ใช่มันก็ทำให้คุยกันเยอะขึ้นแต่คือผมเป็นคนติดไง
อืม
ผมเป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงชอบชอบอิสระอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
คือคุยกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมีแบบคุยกันบ้างนิดหน่อย
อ่า อันนี้คนนี้คุยกันมานานแค่ไหน
ไม่นานครับ
ถึงปีไหม
ไม่ถึงแต่จริงๆคือเราเรารู้จักกันมา
อ่า
สักพักใหญ่ๆแล้วเพียงแต่ว่า
อือฮึ ขยับสถานะ
มันก็ อ่ามันไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ครับ
อ่า
แต่จริงๆก็ส status จริงๆก็ก็คือโสดนั่นแหละตอนเนี้ย
อ่า
ไม่ได้มีใคร
แต่คนนี้จะมันจะมีขยับขึ้นไหมจะชัวร์ขึ้นไหมแบบหลังจากนี้อะไรเงี้ย
อืม
ยังตอบไม่ได้
คือ ถ้าผู้หญิงที่คบกับผมได้นะจะต้อง จะต้องยอมรับในความติดของผมไม่ได้ ผมชอบธรรมชาติผมชอบเข้าป่าผมชอบอิสระอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบเขาจะโอเคกับเราได้หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวนะ
อืม มีพายกระซิบ
<laughs> อ่ะแล้วมีมันจะมีการทบคู่คู่จงคู่จิ้นมาถ้าเกิดแบบว่าเราพูดไปขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่กระทบเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมโสดนะ
ไอ
เอาซึ่งนางเอกของผมก็โสดเหมือนกัน เออต่างคนต่างโสด
ตอนนี้ ตอนนี้คู่จิ้นเรามีหลายคู่อยู่ไหมมีกี่คู่แล้วตอนนี้คู่จิ้นของเรา
อ๋อมีน้องเปรี้ยวอีกคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า
เปรี้ยวก็ทุกวันนี้คนก็ยังจิ้นกันอยู่
อืม
ก็จากเล่นเล่นด้วยกันเรื่องละครละครเรื่องปีกหงส์ฮะ
อ่า
ก็ก็รู้สึกดีนะที่แฟนๆยังยังคิดถึงเราอยู่แล้วก็ยังอยากให้เรากลับมามีผลงานร่วมกันอยู่
อืมตอนนี้จะมีไหม
กับเปรี้ยวใช่ไหมครับ
ใช่
ผมว่าน่าจะสักพักเลยเพราะว่าเราเราเล่นด้วยกันมาสองเรื่องสองเรื่องติดเลยอะ
อ่าฮะ
แล้วก็น่าจะห่างกันไปสัก สักระยะหนึ่ง
อืม
แต่คือยังไงมันก็ต้องได้วนเวียนมาเจอกันอย่างฮาน่าก็ผมก็เจอกันมาสองครั้งแล้ว
อืม
แล้วนี่ก็เป็นครั้งที่สามซึ่งในอนาคตใครจะไปรู้ว่าช่องอาจจะแบบ
วนกลับมาให้
ให้ผมกับชายต้องวนกลับมาเจอกันอยู่แล้ว
อืมจริงๆคิดถึงการการร่วมงานกับน้องเปรี้ยวไหมตอนนี้เริ่มเริ่มคิดถึงหรือยังว่าเอ้ยอยากจะร่วมงานกันให้แฟนๆได้หายคิดถึงนิดนึง
ก็คิดถึงนะก็ก็ส่อง
อืม
story เขาอยู่ตลอด
<laughs> เอ๊ะ ไง
เมื่อเมื่อกี้เปิดเจอหนังสือพิมพ์ยังแอบถ่ายรูปเขาไว้เลย
อ่าเรียกว่าก็จิ้นต่อให้แฟนๆได้จิ้นกันต่อไป
ครับผมก็เป็นความสุขของทุกคนครับผมก็ยินดีครับ
กระชุ่มกระชวย เอออาจจะมีแบบช่วงนี้ก็ไม่ได้เจอกันจะมีทำอะไรน่ารักน่ารักร่วมกันให้แฟนๆได้จิ้นกันอีกไหมอะ
ผมมี plan จะเชิญน้องไปเป็นแขกรับเชิญในรายการของผมแต่ว่าพอมันติดโควิดแล้วก็
อืม เออ ครับ
มันก็ไปไหนไม่ได้คือตอนแรกเตรียมแบบ location สวยๆเพราะว่าคือเขาค่อนข้างจะแบบชอบความสะดวกสบายไงเราก็จะเอาเลือกที่เป็นแบบบอกทีมงานเลยว่าเฮ้ยถ้าแบบถ้าถ้าเปรี้ยวมาเป็น
เออ อืม
guest อะต้องเลือกที่ที่โอเคให้เขาต้องมีที่พักสวยๆให้เขาอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็เตรียมไว้แล้ว
อ่า
แต่ว่าพอโควิดมามันก็ทำอะไรไม่ได้
ที่ไหนที่ไหนแอบบอกนิดนึง
ทีมงานไม่ได้บอกเลยอะ
หรือ เราไม่ยอมบอกก็คือแค่บอกบอก
ใช่คือผมผมก็ส่งไปทั้ง ทั้งฮาน่าทั้งเปรี้ยวทั้งคือนางเอกของผมที่ที่เล่นด้วยกันอะน้องปูเป้ด้วย
อ่า อืม ก็คือแต่ว่ามีแค่แบบเหมือนบอกโจทย์ให้ทีมงานไปเตรียมหาสถานที่มา
ใช่ผมก็จะบอกว่าอ่านางเอกคนนี้เขาเขาลุยได้ไหมเขาเขาทำอะไรได้บ้าง
เหมาะกับที่นั่นที่อ่า อือหือ
อ่าเขากิจกรรมเขาจะเหมาะกับกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อืมแสดงว่าต้องรู้ เขาเรียกอะไรนิสัยของนางเอกของเราแต่ละคน
อย่างฮาน่าผมก็รู้ฮาน่าฮาน่าเขาจะเป็นคนลุยๆ
เออ อืม
เขาจะถึงไหนถึงกันอะ
อืม
อย่าง field ที่ผมไปเนี่ย คือเขาพร้อมมาก
อือหือ
คือเขาสามารถไปกับผมได้เลย แต่อย่างนางเอกคนอื่นๆเขาจะแบบเอ้ยมีห้องน้ำดีหรือเปล่าที่พักเป็นยังไงอาหารเป็นยังไงคือต้องมี
อืม
facility ในการอำนวยความสะดวกให้เขาด้วย
อืมมีคู่จิ้นคู่ไหนที่แบบแฟนๆจิ้นหนักมากจนแบบอยากให้เราเป็นคู่จริงกันไปเลยไหม
คงจะเปรี้ยวเลย <laughs> ใช่ครับก็คงคงจะเปรี้ยวเพราะว่า
เออ มีมีโอนอ่อนตามแฟน
มันก็ยังกระแสมันก็ยังมีอยู่อะตอนเนี้ย
มีโอนอ่อนตามแฟนคลับบ้างไหมแบบ
คือ ไม่รู้ว่าเปรี้ยวเขามีแฟนหรือยังนะอืม
เออ
แต่ผมผมก็เคยบอกไปแล้วว่าเออเขาก็เป็นแบบสเปคของผมเหมือนกันเพราะว่าผมชอบคนตาสวย
อืม อืม ก็มาตอนนี้ก็มีโอกาสไหม ก็ในเมื่อโสดเราบอกเราบอกว่าโสดเราบอกว่าโสด
ถ้าเปิดโอกาส ถ้าถ้าเปิดโอกาสนะอืม
อ่า โอเค
แต่รอรอ
ต้องรอ
รอน้องฮาน่าเปิดโอกาสดีกว่าเพราะว่าน้องนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
อ่า อาหยอดมาแล้วจ้า ได้ยินไหมอะ
นี่เขินแล้วเนี่ยหูแดงไปหมดแล้วเนี่ย
อ่ะโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะอินเสิร์ตอินเสิร์ตอินเสิร์ต